มันกลับมาแล้วปืน พลาสม่า-X ในตำนานพร้อมใช้ใน AirDrop และคลังแสง ยิ่งร้อนยิ่งยิงรัวยิงแรง ตอนแรกคิดว่า จี เอ็ม จะไม่เอาเข้ามาให้เล่นแล้วนะเนี่ย เห็นไปใส่ไว้ในโซน แต่ว่าวันนี้เปิดให้เล่นแล้วในโหมด rank ซีซั่นที่ สามสิบเก้า นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะฮะ มีรองเท้ากับระเบิดน้ำแข็งด้วยนะเนี่ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆที่ตื่นมาดูคลิปตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะฮะ บางคนคลิปมาปุ๊บก็ตื่นปั๊บ แต่บางคนดูคลิปปั๊บก็หลับปุ๊บ เออ วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของปืนพลาสม่านะครับ ก็เป็นปืนที่อยู่กับ Free Fire มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกเลยนะ แต่ว่าโดนเอาออกไปช่วงหนึ่ง มีหลาย skin ที่เข้ามานะครับ แต่ว่าก็ไม่มี skin ดีๆมาให้ใช้สักที เป็นปืนที่ผมคิดถึงแล้วก็อยากเล่นนะครับ รอบนี้มันโดน buff แล้วก็เอากลับมาในโหมด rank เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองกัน ผมจะใช้เป็น skin เหลืองนะครับ บวกแม่นสอง ลบความเร็วเคลื่อนที่ ก็น่าจะเป็น skin ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมีอยู่ในคลังนะฮะ สำหรับ พลาสม่า-X นะครับ มันก็คือปืนพลาสม่าที่ใส่ชิปอัปเกรดนั่นแหละ รอบนี้ จี เอ็ม ประกอบร่างมาให้เรียบร้อย หยิบได้ปุ๊บเนี่ย พร้อมเล่นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test กันดูว่า damage เนี่ยมันแรงขึ้นขนาดไหน ผมจะลองยิงตัวนะครับ เข้าที่นัดละ สามสิบหก ถ้ายิงหัว นัดละ หนึ่งร้อยหกสิบสอง อ่ะ ทีนี้จะลองยิงใส่ตัวให้ปืนมันร้อนสุดๆนะครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เฮ้ย เริ่มรัว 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 นี่ไปจบที่ สามสิบเก้า นะครับ ก็เท่ากับว่าแรงขึ้น สาม หน่วย แต่ว่าความรัวเนี่ยใช้ได้นะ แต่มันร้อนไวเป็นนิดนึง ยิงแป๊บเดียวร้อนแล้ว ทีนี้ลองดูหัวนะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถ้ากดค้าง หนึ่งร้อยเจ็ดเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดห้า เอ้ย แรงอยู่นะ ใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะตอนช่วงก่อนร้อนเนี่ย ปืนมันรัวมากเลยนะ แล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้อะ แดงๆ ไหนขอลองอีกทีนึง อ๋อ มันเป็นแถบความร้อนใช่ไหม นี่ไง พอยิงจนเต็มหลอดก็คือปืนมันจะร้อนยิงต่อไม่ได้ต้องพักนะครับ ก็ถือว่าดูสะดวกขึ้นนะ สมัยก่อนตอนที่ปืนมาแรกๆ เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วอ่ะ มันไม่มีบอกแบบนี้นะฮะ สำหรับปืนพลาสม่านะครับ จี เอ็ม บอกว่าเอาใส่ไว้ในโหมด rank หาได้จากคลังแสงหรือว่า AirDrop อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไปเปิดคลังแสงกันละกันนะครับ เดี๋ยวนี้เห็นว่าเปลี่ยนวิธีเปิดด้วยใช่ไหม ก็คือแค่เราเข้าไปยืนบริเวณคลังแสงอ่ะ มันก็จะขึ้นหลอดโหลดให้เรานะครับ พอโหลดจนครบเนี่ยก็เข้าประตูได้เลย ก็จะคล้ายๆกับแท่นชุบอ่ะเนอะ แท่นชุบมันก็ต้องไปรอบริเวณนั้นเหมือนกัน ซึ่งคนอื่นเขาก็อาจจะเห็นเราได้ด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าอันตรายเหมือนกัน มาวันนี้ลงกันที่หมู่บ้านหินสันเขา ไม่รู้ว่าใช่หมู่บ้านหรือเปล่านะแต่ว่ามันมีอาคารอยู่อาจจะเป็นชนเผ่าอูกาก้านะครับ landing ลงกันอย่างโดดเดี่ยววันนี้แจ็คกี้ไม่ได้มาด้วย แหมถึงพื้นปุ๊บปืนอะไรก็หยิบมาก่อน เดี๋ยวขอฟาร์มช่วงต้นเกมก่อนนะครับเพราะว่ากว่าเราจะไปคลังแสงได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาถ้าเกิดไปดุมๆเนี่ยเราอาจจะไม่รอดเราต้องไปพร้อมกับอาวุธนิดนึง
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้วอ่ะเฮือสรุปไอเสียงนี้มันปิดยังไง ขอวิธีปิดที คือบางทีเสียงมันมาหลายรอบมันค่อนข้างจะรบกวนนะครับลองนึกภาพเรามาสี่คนน่ะเออแล้วเสียงมันจะตีกันปะ ไอคนนู้นปล่อยโฮเมอร์ไอคนนั้นได้ปืนไอคนนี้ตายอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะตีกันอยู่นะครับ อ่ะระหว่าง หาปืนฟาร์มเรื่อยๆก็เรามาอ่านคำคมจากทางบ้านกันดีกว่านะครับคำคมนี้มาจากคลิปแมวดำ เอ็ม โฟร์ นะครับจากน้องเคซี่พี่ต้องดีใจนะหนูอุ้มแมวมาดูคลิปพี่ด้วยแรกๆตั้งใจดูหลังๆไม่สนใจแล้วฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> อ๋อคืออุ้มแมวมาดูคลิป เอ็ม โฟร์ แมวดำใช่ไหม เข้าใจทำนะเนี่ย และแรกๆแมวดูด้วยอย่าลืมบอกแมวกดไลค์ด้วยนะ มาดูคำคมที่สองนะครับจากน้อง user ที เอ็ม สาม สี่ แม่ด่ายืนเถียงหวานใจขึ้นเสียงยืนร้องไห้ <laughs> อ๋อก็คือแม่ด่าเนี่ยไม่ยอมใช่ไหมอ่ายืนเถียงเลยแต่ถ้าเกิดแฟนหวานใจเถียงเนี่ยโอ้โหน้ำตาจะไหลใช่ไหมครับอ่าแสดงว่าอยู่ในช่วง in love เข้าใหม่ปามมันนะฮะ จริงๆแล้วเรื่องความรักในวัยเรียนเนี่ยมันเปลี่ยนง่ายนะ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือหาวิชาความรู้เป็นคู่มือเพื่อยึดถือเลี้ยงตนไปจนตาย เป็นคำคมตั้งแต่สมัยช่วงผมเรียนป หก นะครับจริงๆมันมียาวกว่านี้นะยังจำได้เลยเออเมื่อก่อนท่องจนจำแม่นน่ะนี่มาดูคำคมที่สามดีกว่าจากน้อง user เอช ซี สอง พี่คำคมถึงพี่จะเกลือแต่พี่ก็เติมอะไรอ่ะ นี่คำคมแล้วใช่ไหมแม่ไม่สนใจสัมผัสนอกสัมผัสในอะไรทั้งสิ้น เหมือนนึกอะไรได้ก็พิมพ์มาเราอ่ะตอนนี้เราก็มาถึงคลังแสงกันแล้วนะครับ
กำลังยึดเครื่องแสง
กำลังยึดคลังแสงเสียงภาคยันตอนเรามายึดคลังแสงอ่ะ ก็คือมันต้องรอเริ่มเกมแป๊บหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าโดดร่มแล้วมาตรงนี้เลยไม่ได้นะมันจะมีเวลาอยู่นะฮะเราต้องไปฟาร์มของรอเวลาก่อนแล้วก็ค่อยวิ่งมายึดเนี่ยมันก็จะมีหลอดโหลดอยู่เห็นปะอ่าอยู่ด้านขวานะครับและเครื่องหมายคนนี่คืออะไรกำลังยึดอยู่หนึ่งคนใช่ไหมอ๋อแล้วถ้ามีคนอื่นอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นเลขสองอย่างนั้นปะ ผมก็ไม่ค่อยได้มายึดเท่าไหร่นะครับแหมยึดไปก็เสียวไปพึ่งรี rank ด้วยนะอันนี้ผมอยู่ rank Plat นะโดนรีมาจาก rank แดงนะครับ คนอื่นที่อยู่ใน map เนี่ยก็พวก heroic ทั้งนั้น โอ้นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บเขาน่าจะเห็นสัญลักษณ์ผมแหละมารอปล้นปืนชัวร์ เอาละ ได้เวลาฟาร์ม บังเกอร์นี่เป็นของข้า เฮ้ย หยิบปืนแป๊บ เอาเลยเหรอพ่อหนุ่ม ยังฟาร์มไม่จุใจพวกวิ่งเข้ามาใส่ใหญ่เลย น่าจะมาเป็นตี้ด้วยนะ โอ้โอ้โอ้ ขวาก็มี เนี่ย มันไม่ใช่ตี้เดียวนะที่เห็นผม ทุกทิศอ่ะ เอาไงดี ขวาก็เข้า ซ้ายก็จะเข้า ใจเย็น เก็บของแป๊บนึง ไปหนึ่ง ไปสอง ไปสาม หมดตี้ ไม่รู้เรื่องคนกำลังฟาร์มนะ สัตว์จังเลย เนี่ยครับ พลาสมามันเจาะ ice wall ไม่ได้นะ มันต้องใช้คู่กับไอริส ยิงทะลุอย่างเดียว และสาวที่ไหนนี่ เฮ้ย ที่ฟาร์มพี่ยายน้อง ตรงตู้คอนเทนเนอร์ก็มีนะ สอง โห แล้วดูใน map อย่างเยอะ ไม่ไปไหนกันเลยใช่ไหม กะเอาผมตาย ไม่เป็นไร มีปืนสลิงอยู่ แต่เราต้อง move แล้วนะครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้ต่อเดี๋ยวมาแน่ เดี๋ยวเปลี่ยนทำเลก่อน นั่นไงระเบิดมาแล้ว ยิงอะไรสาว น้องการบอดอ คนนี้ก็ไม่ไปไหนนะ ขึ้นมาบนหลังคาในการยิงเต็มที่ เพื่อนเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าเขาไม่น่าจะมาเฝ้าผมคนเดียวมันอันตรายมากนะครับ ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง ไอ้แก๊งโจรหลังคา เดี๋ยวก่อน ต้องอ้อม หามุม ยิงตรงที่เตี้ยๆแหงนขึ้นไปเนี่ยไม่ดีนะครับ หัวแตกเอาง่ายๆเลย มันต้องอ้อมนิดนึง ทำเลเขาดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้ทำเลเราดีกว่าเขา เดี๋ยวขึ้นไปเล่นบนหอคอยดีกว่า เฮ้ย ทำไรสาว ชื่ออ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก ที เอ็น ดับเบิลยู เค มากับไอ้บนหลังคาเมื่อกี้ป่ะเนี่ย อาจจะใช่นะ ผมจะอ้อมมาเอาเขาซะหน่อย แม่ดันมีเพื่อนเขาอยู่ ไม่เป็นไรครับ แผนเรายังใช้ได้อยู่ ขึ้นข้างบนก่อน ปืนพลาสมามันไม่เหมาะยิงต่อเนื่องนะครับ มันต้องแบบว่า ยิงไปพักไปเป็นระยะ หึมาไงพ่อหนุ่ม ไอวอลเหรอ รู้จักหรือเปล่า ไอริสทะลุทะลวงอ่ะ หุยเจาะไอวอลแตกนะทำเป็นเล่นไป อันนี้ไอวอลไนลินะครับ ปืนปกติเจาะยาก แต่ว่าพลาสมาเจาะแตก เอาเรื่อง คือถ้าเทียบกัน magazine ต่อ magazine เนี่ยพลาสมาผมว่าไม่แพ้ปืนอื่นนะครับ เพราะตอนช่วงที่มันร้อนสุดๆเนี่ย มันจะแรงแล้วมันก็รัวขึ้นแหมเพียงแต่ว่าระยะเวลาที่เราต้องรอพักฟื้นเนี่ย มันจะนานกว่าการรีกระสุนทั่วไปนะ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ายิงมัน ยิงมันใช้ได้ แต่ไกลๆเนี่ยไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องรอดู ผมว่าตรงนี้เราน่าจะพอดักคนได้นะครับ นี่ให้ดูกันแบบชัดๆ รูปทรงปืนก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ เป็นเหลืองธรรมดาที่เคยใช้มาก่อน โห เวลาถือนอน โคตรจะไซเบอร์พัง ไหนดูของแต่งซิใส่อะไรได้ ก็จะมีชิปอัปเกรดที่ใส่มาให้เลยนะครับ แล้วก็ใส่คูณสี่กับกิบได้ กิบสามก็ช่วยเพิ่มความนิ่งนะ
Okay.
ถ้าใครยิงอะไร หัวแตก <laughs> เฮ้ย ใครก็มาอยู่กลางทุ่ง อ้าว ไม่ต้องหนีน้อง ทะลุหมดอ่ะ หุ้ย ดอกสามเจ็ด เฮ้ย มาทำอะไรครับน้อง จะมาชุบหรือจะมายิงเนี่ย ปากระบอกปืนไฟแลบเลย และซ้ำไม่ได้ด้วยไงสองตัวนั้น เนี่ยครับ มันเป็นปืนที่ผมว่ามันเจาะไอวอลได้นะ แต่เจาะได้แค่อันเดียวปืนก็ร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าตอนเล่นเนี่ยใส่ไอริสมาผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ คือยิงทะลุไปเลย ไม่ต้องสนใจ ยังอยู่ปะเนี่ยเฮ้ย อ้าว เป็นกล่องไปแล้ว โอ้โห ผมโดนล้าสองตัวเลย อุตส่าห์ได้ยิงแบบเน้นๆ อดคิวเฉย ในเดือนนี้นะครับ ยังมีผู้ชม สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง เก้าล้านซับไวๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแคมป์บนนี้กันสักพักนะครับ ทำเลดีมาก นานๆได้ขึ้นมาที ใช่ไหม ขนาดไอ้คนเมื่อกี้ยังขึ้นมาแคมป์เลย ต้องมีใครหลงมาให้เรายิงบ้างแหละ สัก เจ็ดแปด คน เฮ้ย หุย ดอกสี่สอง ถิ่นใครรู้ไว้ด้วย เออ มันถิ่นพี่นะไอ้น้อง ดอกละสี่สองเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกนัดไง มันเป็นความแรงช่วงปลายนะครับ ต้องยิงให้ปืนมันร้อนก่อน มันถึงจะลั่นขึ้นแรงขึ้น แล้วก็วันนี้มันเป็นคอมโบโมโคมาโร่ด้วยนะครับ ยิ่งไกลก็ยิ่งแรง และเกาะเขาก็น่าจะไม่เหลือแล้วด้วย มันก็เลยแรงสุดๆไปเลย เฮ้ย ใครว่า ท่านแน่จะสวน โอ้โหใส่ skill อะไรมาเนี่ยกลางโล่ด้วย เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีไอริสเนี่ยมันเจาะไม่เข้านะคุณผู้ชมปืนมันจะร้อนเอาผมต้องพักก่อน พักก่อนแม่บอกให้เธอไปพักผ่อน เอาไงพ่อหนุ่ม คนนี้ก็เชิงตึงอยู่มีสแนปด้วยนะ อุ้ยไม่ตาย คนนี้เกาะเต็มนะครับเห็นป่ะยิงเข้าดอกละแปดดอกละเก้าคือถ้ายิงแค่เนี้ยแล้วเราปล่อยอ่ะมันไม่แรงนะมันต้องยิงค้างช่วงต้นเบาแต่ช่วงปลายจะแรงนะครับ ยังก็มอไซค์รถเครื่อง ต้นเบาปลายแรงต้องรอเครื่องร้อนก่อน ต้องไปไล่รอบนิดนึง ไปไหนแล้ว ยังอยู่เป้า ได้ยินเสียงนะจ๊ะเปลี่ยนปืนชาร์จเหรอ โห อะไรเนี่ยดอกละหกดอกละเจ็ดดอกละเก้า ไอวอลเหรอ นี่เน่ รอปืนพี่ร้อนก่อนนะจ๊ะน้อง แม่เป็นความแรงที่แลกมาด้วยเงื่อนไขการใช้งานที่ต้องมีเวลานะครับต้องยิงตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะถึงจะได้ความแรงสูงสุด
Okay.
หยุดยิงนี่ไม่ได้เลยนะอ่าหยุดยิงนี่ต้องเริ่มใหม่เลยนะครับก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นปืนที่ยิงไปลุ้นไปดีนะแต่ผมรู้สึกสนุกนะครับมันสนุกตอนที่เราได้กดยิงค้างอ่ะมันจะแบบว่าแรงขึ้นรัวขึ้นนะครับช่วงจังหวะนั้นโอ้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  ช่วงจังหวะนั้นศัตรูก็อาจจะงงๆทำไมอยู่ดีๆปืนแรงอะไรอย่างนี้ เอาละหกคนสุดท้ายครับ มีอยู่คนหนึ่งยิงเจ็บจัด ได้เจอไอริสพี่ไอ้น้อง ไปหนึ่ง อุ้ยยิงได้คนเดียวปืนร้อนอีหยังวะ ไปสองยังได้อยู่และอีกคนนึง เดี๋ยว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  อ้าว โอ้ หลังเข้าสภาพ อ๋อคือเมื่อกี้ผมเหลือคนเดียวแล้วใช่ไหม คนอื่นทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเป็นศัตรูหมดเลยโอ้ไม่แปลกใจเลย จบที่สองอีกแล้วนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสนุกดีนะครับปืนพลาสม่าอัปเกรดใหม่เป็นปืนที่คนเล่นต้องใจเย็นนิดนึงนะเพราะว่าช่วงต้นของการยิงเนี่ย damage มันเบามากเลยนะครับบางทีเห็นขึ้นเลขหลักเดียวด้วยนะตอนช่วงท้ายเกมแต่ว่าพอยิงไปสักพักเนี่ยได้กดค้างให้ปืนมันร้อนเนี่ยมันจะลั่นขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือปืนนี้ไม่ต้องใช้กระสุนด้วยนะฮะอ่ะถ้าใครคิดถึงก็แวะกลับมาเล่นละกันนะครับนานๆจะเข้ามาทีนึง